เพราะฉะนั้นจริงๆเราไม่ต้อง ไปเกลียดใครนะเห็นเขาทำไม่ดีไปโกรธไปเกลียดเขา จิตของเราเศร้าหมอง ให้เรามีธรรมะของเราไว้ก็แล้วกัน ใครชั่วก็ช่างเขาเราอย่าชั่วก็พอละ ถือหลักอันนี้ไว้ ครูบาอาจารย์ นะผจญปัญหาอย่างนี้แทบทุกองค์อ่ะ ไม่ต้องผ่าน บทพิสูจน์ของมารนะไม่ต้องลอง หลวงพ่อก็เคยเจอนะ เมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน อยู่ๆก็นัดกันโจมตีหลวงพ่อนะทั้งพระทั้งโยมอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ไม่เห็นว่าใครมันจะได้ดิบได้ดี ติดคุกก็มี เสียชื่อเสียงยับเยินไปก็มีอะไรแต่ละคน กรรมเป็นของตนแท้ๆเลยเราไม่ต้องทำอะไรนะ เราก็ทำทานรักษาศีลภาวนาของเราไป งั้นถ้าเราเชื่อเรื่องกรรม เราก็ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดใคร นี่เรื่องกรรมมันเป็นเรื่องเข้าใจยาก คนที่จะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งมีแต่พระพุทธเจ้านะ มันเป็นเรื่องอาจินไตยชนิดหนึ่ง อาจินไตยมีหลายอย่างนะอย่างเรื่องปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องอาจินไตยคือเรื่องที่เกินคิดเกินคาด เกินที่คำนึงถึง เรื่องกรรมนะ เรื่องความสามารถของคนที่เขาได้ฌานต่างๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอาจินไตยอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรา เราไม่รู้เราไม่เห็นด้วยตัวเองนะกรรมมันทำงาน ยังไงมันให้ผลยังไง